ต่อไปนี้คือเส้นทางสู่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของปารีสแซงต์แชร์แมนครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นอีกครั้งที่สุดท้ายแล้วทีมที่ได้แชมป์คือทีมที่เริ่มต้นได้ไม่ดี เริ่มต้นไม่ดียังไงและเส้นทางของพวกเขาผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวคลิปนี้จะไล่เรียงให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยเห็นคลิปนี้จากช่องทางไหน ติดตามช่องทางนั้นนะครับและหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่ม หรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้ เช่นกันสำหรับเปแอสเชเนี่ยผมย้อนไปถึงตอนจับฉลากครับ อินฟูทั่วไปหรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ยเรามานั่งคุยกันบอกว่า โอ้โห แม่งโปรแกรมปารีสแม่งหนักสุดๆครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยใน แปด นัดแรกต้องเจอทั้งแมนซิตี้ อาร์เซนอล บาเยิร์นมิวนิกแอตเลติโกมาดริดไหนจะสตุตการ์ดที่ฤดูกาลที่แล้วในบุนเดสลีกาทำได้ดีมาก พวกเขามีโปรแกรมที่ดูไม่หนักก็คือแค่ซาลซ์บวร์กนะครับแม้กระทั่งกิโรนาเนี่ยฤดูกาลที่แล้วก็เก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับพวกเขามีเกมใหญ่ถึง หก เกมจาก แปด นัดแรก และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ ห้า นัดแรกของพวกเขาเนี่ยโอ้โหเขาเริ่มต้นด้วยการชนะกิโรนานะครับถือว่าเริ่มต้นได้ดี ต่อด้วยการบุกไปแพ้อาร์เซนอลหลังจากนั้นเสมอกับ พี เอส วี ในบ้านตัวเอง และแพ้คาบ้านต่อแอตเลติโกมาดริดในบ้านตัวเอง และบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิก ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลา set up ทีมใหม่ของเอนริเก้เลยครับ พวกเขาเสียนักเตะที่เก่งที่สุดในทีมที่ต้องถือว่าสำคัญที่สุดณตอนนั้นอย่างเอ็มบัปเป้ไป ห้า นัดล่าสุดคือช่วงลองทีม และ ห้า นัดนั้นพวกเขามีแค่ สี่ แต้ม อันดับของพวกเขาณตอนนั้นอยู่หลังอันดับ ยี่สิบ และมีโอกาสตกรอบได้ด้วยซ้ำ เพราะ สาม เกมสุดท้ายเหลือทั้งสตุตการ์ดเหลือทั้งแมนซิตี้ แต่พวกเขาก็มาเร่งเครื่องในช่วง สาม นัดสุดท้ายเก็บแต้มได้ เก้า แต้มเต็มจนมาอยู่ในอันดับ ที่เพลย์ออฟได้นะครับ และในช่องเพลย์ออฟพวกเขาก็เจอกับทีมในลีกเดียวกันอย่างแบล็กและก็ชนะไปได้แบบโหถึงตรงนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วครับว่าปารีสเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว จริงๆ ปารีสเริ่มเข้าที่เข้าทางตั้งแต่เจอแมนซิตี้แล้วนะครับ เจอแมนซิตี้เจอสตุตการ์ดพวกเขาเนี่ยชนะได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยนะ ชนะทั้งรูปเกม ชนะทั้งทุกอย่างครับสกอร์ก็ขาดด้วย ในในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยเริ่มเห็นของ ตอนที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยเรารู้สึกเปแอสเชเป็นรองเล็กน้อย แต่เป็นการเป็นรองที่สูสีกับลิเวอร์พูลมากๆ และการเจอกับลิเวอร์พูลเขาเริ่มส่อแววแชมป์แล้วครับ เพราะต่อให้พวกเขาจะแพ้ลิเวอร์พูลในเกมแรกนะ แต่ถ้าเราดูเนื้อในนะครับ พวกเขาแกร่ง พวกเขามีระบบ พวกเขาเล่นได้อย่างมีทรงกว่าลิเวอร์พูล กดลิเวอร์พูลยับครับ ในบ้านตัวเองสุดท้ายอ่ะด้วยความที่ไม่เฉียบขาดของตัวเองกับลิเวอร์พูลวางแผนมาได้ดีรับได้อย่างเหนียวแน่นก็แพ้ไป แต่เกมที่ สอง พวกเขาสามารถบุกเอาไปชนะลิเวอร์พูลได้ถึงแอนฟิลด์นะครับช่วงต่อเวลาพิเศษนั่นคือถอดแบบเกมแรกมาเลยครับ พวกเขาเหนือกว่าลิเวอร์พูลทั้งที่เล่นที่แอนฟิลด์และพวกเขาก็ผ่านลิเวอร์พูลมาได้ ถึงตรงนั้นพวกเขากลายเป็นทีมที่น่าจับตามองขึ้นมาครับ จริงๆ ถ้าใครจะบอกว่าอินเตอร์เป็นม้ามืดผมว่าฤดูกาลเนี่ยด้วยฟอร์มในช่วงแรกของปารีสเนี่ยถึงตรงนั้นเราเริ่มเห็นปารีสกับแววแชมป์แล้วนะครับ แต่เรายังคงไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าเส้นทางมันยังเหลือทั้งพวกมาดริดอาร์เซนอลที่มีโอกาสเจอ และพวกเขาก็ผ่านหลังจากผ่าน ลิเวอร์พูลพวกเขาก็มาผ่านอาร์เซนอลวิลล่าแม้จะเหนื่อยมากในเกมที่สองที่บ้านของวิลล่าแต่ก็ผ่านมาได้และมาเจออาร์เซนอล ก็ผ่านอาร์เซนอลมาได้อีกจนกระทั่งมาถึงนัดชิงครับ เป็นหนึ่งนัดที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห ผมไม่รู้ว่าผมต้องบ่นอินเตอร์ว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานหรือสู้ได้ไม่สมศักดิ์ศรีหรือต้องชมว่าปารีสแซงต์แชร์แมงยิ่งอยู่ยิ่งดีและดีขึ้นเรื่อยๆจนพวกเขาเนี่ย โอ้ ชนะได้แบบเด็ดขาดครับนี่คือชัยชนะที่ขาดที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ก่อนตั้งแต่มีรายการนี้มาเลยนะคือเคยมีเกมขาดแบบ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ ใดๆก็ตามแต่ไม่เคยมีเกมไหนที่ขาดถึงห้าประตู เปเชสุดยอดรุยเรเก้สุดยอดครับเส้นทางอาจจะเริ่มต้นได้ไม่สวยแต่พวกเขาปิดฉากได้ โคตรสวยเลยยังไงก็ยินดีกับแฟนปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยหลังจากนี้ผมเชื่อว่าเมืองไทยอาจจะมีทีมที่สนใจและเชียร์ปารีสมากขึ้นนะครับไม่ว่าใครจะบอกว่าเชียร์ด้วยความสำเร็จแล้วก็ตามแต่สุดท้ายเชื่อผมเถอะว่าหลังจากนี้ปารีสจะถูกพูดถึงในเมืองไทยเรามากขึ้นครับก็สุดท้ายนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ